สวัสดีชาวตะลุยปาร์ตี้ครับ พี เค รายงานตัวฮะ วันนี้ผมจะพาคุณมาปาร์ตี้ในสไตล์ของออสการ์ซึ่งจะบอกว่าปีนี้ภาพยนตร์ออสการ์ที่มีเข้าชิงรางวัลเนี่ยมีหลายเรื่องที่ผมได้ดู และผมมั่นใจว่าชาวตะลุยปาร์ตี้มีโอกาสได้ดูหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ คิดไว้ในใจหรือยังว่าเรื่องไหนน่าจะได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี จะเป็น Birdman จะเป็น Boyhood ไหม American Sniper ก็ดี อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วก็จะมีอีกมากมายหลาย choice ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ห้า ของสยามพารากอน ซึ่งงานออสการ์ Memorable Moment นี้จัดขึ้นโดย Major Cineplex นะครับ และ True Visions และวันนี้แหละครับ คุณจะได้เจอกับนักแสดงที่คุณชื่นชอบมากหน้าหลายตา มาเดินบน red carpet พร้อมกับการแต่งตัวสุดอลังการอย่างเสื้อผ้าของดิษยา อย่างอาซาวะมีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นติดตามดูดีกันละกัน แล้วมาดูนะครับว่าศิลปินคนโปรดของคุณเนี่ยเขาชอบดูหนังสไตล์ไหนกันครับ และแน่นอนครับทุกงานปาร์ตี้ที่เราไปตะลุยกันนะครับ ต้องมาที่โต๊ะลงทะเบียนสำหรับสื่อมวลชน และทุกครั้งเราก็เจอสาวสวยที่คอยต้อนรับ พี เค อยู่นั่นเองสวัสดีครับ ผมลงทะเบียนปุ๊บใส่ชื่อปุ๊บพี่มุกครับ ผมจะได้อะไรอย่างแรกครับ
แพ็กเกจดู movie ฟรีของ True หนึ่งเดือนค่ะ
เรื่องอะไรพี่
อ่าเป็นหนังที่เข้าชิงออสการ์
อ๋อเหรอ
ค่ะ ตลอดเดือนนี้
ใช่ค่ะ
อ่าแ
นะคะ
ฟรีไปเลยนะคะ
ค่นี้เองเหรอครับ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันก็จะสามารถ
ฟรีหนึ่งเดือน
connection ดูได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่หนึ่งเดือน
ตราบใดที่เป็นลูกค้า True Visions อยู่อย่าลืมต้องเป็นลูกค้า True Visions ก่อนนะ
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ผมได้นะ
ค่ะ
ใช
ค่ะ
่
เย้กลับบ้าน
อืม
และยังไม่พอแค่
ยัง
ยังไม่
นั้น
ครับ
พอ Gold Card พารากอนซีนีเพล็กซ์
นั่น นั่นไง
สุดยอดเมืองหนัง
ดูฟรีค่ะ
บัตรสวยด้วยอ่ะ
สวยมากค่ะ
ค่ะ ฉลอง ยี่สิบ ปีเมเจอร์
อุ้ยบัตรขาวขาวทองแล้วเป็นขาวมุกด้วยนะ
ใช่
ห้าที่นั่งก็หมายถึงว่าถ้าผมไปคนเดียวก็ดูได้ห้าเรื่อง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไปอ้าวเรื่องนี้ผมถ้าเกิดผมไปไปดูหนังกับแฟนผมก็ต้องไปดูได้แค่สองเรื่องครึ่งเองสิครับ
ถูกค่ะ
ทีมงานไปเรียกทีมงานมาหน่อยดิมาลงทะเบียนอีกอันดิเจ้าเสร็จ <laughs> สิ่งที่จะบอกว่าสื่อมวลชนนะ ไม่ว่าสื่อมวลชนทุกคนน่ะก็อยากได้เพราะว่ามันจะมีหนังฮอลลีวูดดีๆเยอะที่เมเจอร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบัตรเนี้ยได้ห้าที่นั่งผมรู้คุณอยากได้ แต่อันนี้ไม่ให้ อันนี้ผมอยากได้ จริง ๆ แล้วงานวันนี้คงจะไม่อลังการขนาดนี้ ถ้าเกิดไม่มีคอนเทนต์ดีๆจาก True Visions ได้เห็นคนที่มามางานในวันนี้แล้วได้เห็นคนที่รักหนังออสการ์ขนาดนี้รู้สึกยังไงครับ
โอ้โห ปลื้มมาก ๆ ครับ เพราะว่าวันนี้เกี่ยวกับสิ่งเดียวก็คือ Hollywood Glamour มันมาก ๆ ครับ ทุกคนมารู้สึกตื่นเต้นกันมาก ยินดีมาก ๆ ครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน
ทาง True จัดงานครั้งนี้ขึ้นมา ประเด็นสำคัญหรือเพื่ออะไรครับ
ในเชิงของ Entertainment คือ True Vision
ครับ
แน่นอนครับ เรามีช่องหลากหลายภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดนะครับ จนถึงวันนี้มาฉลองออสการ์กันนะครับ มีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ชมผู้เป็นสมาชิกของ True Vision
ครับ
มาดู Birdman
อืม
เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย
ในซึ่งยังไม่ได้ฉายที่ไหนเลยด้วย
ยังไม่ได้ฉายที่ไหนเลยครับ วันนี้วันแรกวันเดียวที่ True Vision สมาชิก True Vision ได้ดู
เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยพี่ได้ดูยัง
ยังเลยครับ ก็จะดูพร้อม ๆ กันนะครับ
ได้ดูหนังเรื่องอื่นที่เข้าชิงออสการ์ไหมครับ
โอ้โห ทำงานบริหาร True Vision เนี่ยเป็นงานหนักพอสมควรนะครับ อยู่ในออฟฟิศเฉยๆ
ครับ
ก็อยากมาดูครับ วันนี้ก็หวังว่าจะได้ดูเต็มเรื่องนะครับ ไม่ต้องกลับไปประชุม
แล้วเรื่องอื่นได้ดูบ้างไหม
<laughs> ยังเลยครับ
จริงเหรอ
ยังเลยยังเลย
หนังดีเยอะมากปีนี้
ก็เนี่ยครับ จะต้องดู ต้องเก็บดูให้หมด
ก็คือตอนนี้ต้องค่อยไล่ดูไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้าของบริษัทเองยังไม่มีโอกาสได้ดูหนังคอนเทนต์ซึ่งให้ให้ลูกค้าแต่ยังไงลูกค้าสำคัญกว่าลูกค้าต้องมีความสุขมากกว่า
ใช่ครับ
ในปีนี้มีอะไร
ผมซื้ออย่างเดียวซื้อของซื้อของดีอย่างเดียวครับ
มีอะไรครับ <laughs> ในปีนี้มีอะไรยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับ True Vision ครับ
โอ้ True Vision ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับ เราจะขยายพื้นฐานขยายรายการทำให้ช่องดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรามีเรื่องกีฬาแน่นอนนะครับ
อืม
การถ่ายทอดสดของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ปีนี้กระแสแรงจริง ๆ นะครับแล้วก็มีเรื่องอื่น
อืม
ๆ เยอะแยะ เรื่องภาพยนตร์ เรื่องโปเกมอน เรื่องดิสนีย์มากมายครับ ปีนี้เป็นปีที่สำคัญจริง ๆ
เขาเรียกว่าให้ติดแค่ True Vision ที่บ้าน ครอบคลุมทุกคนในสมาชิกครอบครัวคุณ
ครับ โดยเฉพาะ Member ที่เป็น Gold หรือ Platinum จะได้สิทธิพิเศษมากมายไปเรื่อย
ผมครับ
ๆ ทั้งปีนะครับเดี๋ยว
สิ่งที่ซื้อใจผมของ True Vision คือช่อง เอช ดี ครับ
โอ
มันชัด้สะใจมากพี่
เยอะที่สุดชัดที่สุด
อืม และยิ่งโดยเฉพาะในช่วงของออสการ์อย่างนี้ สิทธิพิเศษของลูกค้าของเรามีอะไรบ้างครับ
โอ้โห มากมายจริง ๆ นะครับ ในคืนนี้ Member True Vision ได้ดู Birdman ก่อนเพื่อน เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างมาก เช่น เราร่วมงานกับ เอช บี โอ สมาชิก True Vision ได้มีโอกาสบินไปลอสแอนเจลิสไป ceremony ของ Red Carpet ที่ Oscar Award ในปี สองพันสิบหก
หมายถึงว่าปีหน้าลูกค้าของเรามีโอกาสจะได้ไป
มันจริงๆใช่ครับ
สัมผัสพรมแดงของที่นู่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ งั้นต้องดู True Vision ในฤดูนี้ ในเทศกาลนี้เทศกาลออสการ์มีสิทธิพิเศษ มีรางวัลมากมาย มีได้รับตั๋ว สิบ ใบด้วยนะครับ ห้าสิบ รางวัลด้วยกันสำหรับการชมหนังออสการ์ทั้งหลายใน Major Cineplex เรามีการถ่ายทอดหนังออสการ์ของอดีตทุกๆวัน สองทุ่มทุกวัน
ขอบคุณครับ คนนี้ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องแนะนำมากเลยพี่ก้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นานๆนะครับ จะได้สัมภาษณ์พิธีกรซึ่งเป็นไอดอลของผมอยู่แล้ว
โอ้เดินมากเลยนะคะด้อมาก
คนนี้นอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วยังเป็นเจ้าของ Organize ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นลูกน้องเขาด้วย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอทำหน้าที่ฐานะของน้องชายกันละกัน
โอ้โห ดีค่ะ น้องชายที่น่ารัก
พี่ก้องตั้งแต่ดูมาตลอดทั้งปีนะก็คือหมายตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้ถึงต้นปีนี้
ผม อืม เออ เออ
เรื่องไหนที่ประทับใจที่สุด
โอ้โห จริง ๆ ก็ชอบทุกอย่างพี่พี่เป็นคนชอบดูหนังที่แบบไม่เครียดน่ะเครียดหนังเครียดหนังต้องใช้สมองคิดมากพี่ไม่ค่อยชอบดู การดูหนังเนี่ยพี่ต้องการมาปลดปล่อยผ่อนคลาย
อ๋อ
พี่ไม่ต้องการมานั่งคิดคิ้วขมวดพี่ชอบชอบดูหนังผีตื่นเต้นตื่นตาอะไรอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย
คือคือชีวิตมันเหนื่อยอยู่แล้ว
ตุ๊กตาแอนตุ๊กตาแอนนาเบลอย่างเงี้ย
อ๋อ ชอบอย่างนี้
อย่างเงี้ย
ห้าเรื่องออสการ์ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ คือผมมาชอบ American Sniper มี Birdman มีอุ้ยหลายเรื่องเลยพี่คิดว่าเรื่องไหนน่าจะได้รางวัลออสการ์
คือใจพี่เนี่ยพี่ชอบ American Sniper อยากดูเรื่องนี้เพราะดูตัดต่อหมายถึงว่าดูโปรโมทแล้วอยากดูแต่พี่ว่าถ้าเกิดจะได้น่าจะได้
อืม ใช่
Birdman
ไมเคิลคีตันกลับมาพร้อมกับบทซูเปอร์ฮีโร่
พี่คิดว่าน่าจะได้ ไม่รู้มีความรู้สึกว่าหนังมันโทนอย่างนี้มันน่าจะได้รางวัลออสการ์โทนหนังมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าเกิดสังเกตโทนหนังจะไม่ได้ใส่อย่างนี้ ถ้าโทนหนังที่แบบบางทีมัน mass มากไปมันจะไม่ค่อยได้
ใช่ไม่ได้พี่
ไม่ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จริง ๆ แล้วงานนี้นะครับ ใหญ่อลังการขนาดนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของงาน Red Carpet แล้วต้องผู้ชายคนนี้จริงๆ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงชื่นชอบกับงาน Red Carpet จริง
<laughs> มันเป็นธุรกิจอ่ะมันคือโรงภาพยนตร์ไง
ๆอืม ครับ
เพราะฉะนั้นโรงภาพยนตร์มันก็คู่กับ red carpet
จริง
ใช่ป่ะ ก็ต้องมีแบบนี้อยู่บ่อย
เพราะเพราะครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเราก็เจอกันบน Red Carpet
ๆ ใช่
คราวนี้เจอกันก็บน
ใช่
Red Carpet อีก
ใช่ครับ
งานในวันนี้หมายหลักจริง ๆ แล้วหัวใจของมันนี่คืออะไรครับ
ก็ออสการ์คือช่วงนี้เป็นเทศกาลออสการ์แน่นอน ภาพยนตร์ออสการ์ที่เข้าชิงรางวัล ปีนี้ สิบสาม เรื่อง พีเคดูไปแล้วกี่เรื่อง
ดูเยอะ
ใช่ไหมครับ
ผมชอบดูหนังมาก
ใช่แล้วมันเป็นช่วงเทศกาลเพราะฉะนั้น อ่าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาก็จะมีประกาศออสการ์ที่ Dolby Theater ที่ลอสแอนเจลิสเพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสทำกิจกรรม เพราะว่าเราเอาภาพยนตร์ที่เข้าชิง สิบสาม เรื่องเนี่ย มาให้คนได้ดู
อืม
ในใน สิบสาม เรื่องคุณไม่ต้องหาที่อื่น ช่วงนี้คุณดูหนังออสการ์ สิบสาม เรื่องแบบอย่างสะใจเลยครับ
ได้ที่นี่เลย
ได้ที่นี่เลย
คือบางคนส่วนมากพอหนังออกไปแล้วปั๊บคราวนี้ต้องมาตามรอแบบเก็บ ดี วีดี
ใช่ใช่ใช่เพราะเนี่ยมันมันมีทั้งหนังใหม่
อย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้
แล้วก็หนังเก่าที่ฉายไปแล้วแล้วได้ชิง เราก็เลยเอากลับมาให้ลูกค้าดูใหม่ คุณก็ไม่ต้องไปตามรอดูเก็บ ดี วี ดี เลย คุณดูในโรงมันสะใจกว่าเยอะอ่ะแล้วแล้วคุณก็จะได้เทียบด้วยว่ามันได้ได้เข้าชิงได้ยังไง หรือ ชิงเสร็จแล้วได้รางวัล คุณก็จะบอกหนังเรื่องนี้คุณคิดว่ามันเหมาะไหม เพราะบางทีวิธีคิดของคนไม่เหมือนกันถูกไหมครับ
อืม
อืมบางคน
จริง ๆ แล้วผมอยากให้ให้ชาวตะลุยปาร์ตี้ได้มองเห็นในมุมมองผู้บริหารบ้าง ว่ากว่าที่งานจะจัดได้ขนาดนี้ กว่าที่รวมหนังออสการ์มาได้เยอะขนาดนี้คนไทยที่ดูเนี้ยมันยากไหมครับ มันต้องมีการเตรียมต้องมีการติดต่อต้องมีเยอะ
คือจริงๆเราทำอยู่ตลอดอย่างที่บอกว่าเราทำธุรกิจโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้น Red Carpet ก็เป็นเรื่องที่เราทำทุกปีอยู่แล้ว เพียงแต่ปีนี้เราเราโชคดีที่เรามี True Vision เข้ามาช่วย เขาถ่ายทอดสดจากอเมริกาเข้ามาในโรงหนัง เพราะฉะนั้นมันอีกหนึ่งประสบการณ์คือแทนที่คุณจะนอนดูอยู่ที่บ้านตอนเช้า คุณมาดูในโรงก็อารมณ์เหมือนคุณอยู่ใน auditorium
อื
มีคนดูกับคุณอีกเยอะ
ม ครับอืม
แล้วเหมือนกับคุณนั่งอยู่ในในเวทีออสการ์ด้วย
ได้กรี๊ดด้วยกันได้เชียร์กับหนังที่คุณชอบด้วย
ใช่แล้วแล้วคุณก็จะมีพวกผู้กำกับกูรูเกี่ยวกับออสการ์เนี่ยมาให้ความรู้มาคุยกับคุณด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่อีกหนึ่งประสบการณ์สำหรับคนดูหนัง
อืม อืม
ใช่ไหมครับก็ถือเป็นโอกาสดีในในตอนนี้สำหรับผู้ชม
ปีนี้เราเพิ่งเริ่มต้นมาได้แค่ สอง เดือนของ สองพันสิบห้า
ใช่
จากเดือนนี้เป็นต้นไปมีอะไรยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นบ้างครับ
ถ้าเอาในแง่ของหนังเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ฮอลลีวูดบอกว่าเป็น
ครับ
another golden year of the cinema หมายความว่าปีนี้มีหนังฟอร์มยักษ์ที่จะรอเข้าทั้งปีเนี่ยเยอะมาก ก็ถ้าเริ่มใกล้ๆเลยเมษาก็จะมี Fast and Furious
เน่
พอเข้าพฤษภาก็มี Avenger ซึ่งอันนี้ยักษ์มากใช่ไหมครับ
จะโอ้ ครับ
มี Terminator ปลายปีมีเจมส์บอนด์มี
อืม
Mission Impossible
ใช่
Jurassic World โอ้ปีนี้เยอะมากจริง ๆ
นั่นแสดงว่ามีหนังใหญ่เข้ามากี่เรื่องเมเจอร์ต้องจัดจัดจัดอีเวนต์ใหญ่ๆเตรียมรองรับตรงนี้ตลอดเวลา
แน่นอนครับ แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับ ปีนี้วางแผนไว้เยอะ คิดว่าน่าจะเกือบทุกเดือนด้วยซ้ำสำหรับพวกกิจกรรมนะครับ
ครับ อืม สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆ ของเมเจอร์แฟนของหนังเองและ โดยเฉพาะคนดูของตะลุยปาร์ตี้ครับ
ครับ อย่างที่เรียนว่าช่วงนี้เป็นช่วงออสการ์เพราะฉะนั้นภาพยนตร์ สิบสาม เรื่องเนี่ยผมก็ดูไปสักครึ่งหนึ่งละ ซึ่งเป็นหนังที่เราดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โหมันมันดีอ่ะมันดีสำหรับมันได้อะไรทั้งความบันเทิงในเรื่องข้อคิดเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องไหน อยากจะเก็บเรื่องไหน
อืม
ช่วงนี้รีบเข้ามาที่เมเจอร์เลยครับ แล้วก็มีมีแจกรางวัลไปเที่ยวฮอลลีวูดด้วย คุณมีส่วน
ใช่
ถ้าคุณทายผลรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ดารานำชาย ดารานำหญิงยอดเยี่ยม คุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวฮอลลีวูดแบบ Exclusive ด้วย เพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมร่วมกันพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ออสการ์ดูว่ายิ่งใหญ่จริงอย่างที่เราพูดกันหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายจริง ๆ เลย ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมออสการ์ปีนี้คือ
ผมชอบ Boyhood
อ่ะ
นะครับ
งั้นมาลุ้นนะครับว่า Boyhood จะได้รางวัลออสการ์หรือเปล่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับงานนี้นะครับก็จะมีเป็นเหมือนคัตเอาต์หนังที่น่าดูอย่างเรื่องนี้คือถ้าให้ผมเลือกอ่ะผมรู้สึกว่าหนังปีนี้ที่โดนใจประทับใจมากที่สุดก็คือเรื่องนี้ The Imitation Game Benedict Cumberbatch เป็นคนที่มีความเป็นอัจฉริยะของตัวเอง ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามอ่ะคือถ้าเกิดมุ่งมั่นตั้งใจลำบากขนาดไหนในที่สุดก็จะมีคนเห็น และผู้ชายคนนี้ถ้าในชีวิตจริง เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ที่ช่วย save ชีวิตของคนอย่างน้อย ยี่สิบ ล้านคน เจ้าเครื่องหลังเนี่ยเหมือนกับเป็นเครื่องเครื่องดักฟังโค้ดของพวกนาซีต่างๆ ซึ่งเครื่องตัวนี้ในที่สุดมันก็กลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน นี่คือเรื่องจริงที่อยากให้คุณได้ดูครับ Whiplash Miles Teller เจ เค Simmons คือจะบอกคู่นี้กลายเป็นคู่ผู้ใหญ่เด็กก็เหมือนกับพ่อลูกเลยก็ว่าได้แต่เป็นจริงเป็นชีวิตของนักเรียนนักเรียนดนตรีครับ คนนี้เขาเป็นมือกลองที่มีพรสวรรค์ แต่ขาดคนที่ผลักดันไปทางที่ดี และนั่นก็คือที่มาของ เจ เค Simmons ซึ่งเป็นอาจารย์ที่โหดและก็โหดมากๆ หลายคนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณครูแบบจะลงไม้ลงมือขนาดนี้เลยเหรอมันกลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ปรากฏว่ามันมาจากเรื่องจริงอีกด้วย แล้วก็เคยมีโอกาสได้เข้าไปฉายใน Cannes Film Festival ได้รางวัลมาเยอะแยะมากมาย Sundance คนก็ชื่นชอบมาก และตอนนี้ที่นี่พวกเราชาวไทยก็ได้ดูแล้วกับ Whiplash คนที่เป็นนักดนตรีศิลปินควรจะดูเรื่องนี้ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่คว้าไปหลายรางวัลแล้วนะครับนั่นคือ Birdman พี่ก้องปิยะบอกว่าอยากให้เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์คือสาเหตุเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณจำไมเคิลคีตันได้ คนเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งใน Original Batman คือคนที่เล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนที่เขียนบทเรื่องนี้เขาก็เลยเอาชีวิตเกือบจริงของไมเคิลคีตันซึ่งเขาเคยเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะมาสวมบทเป็น Birdman เป็นเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่สมัยก่อนซึ่งเคยโด่งดังมาหมายถึงซูเปอร์ฮีโร่หน้าจอนะ แล้วจนวันหนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้เหมือนกับตกงาน แล้วเป็นทุกคนลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วแล้วชีวิตของเขาคือพยายามจะขวนขวายทำอีกหลายอย่างเพื่อให้กลับมาเพื่อความโด่งดังนั้นอีก เหมือนกับดาราที่ตกดาวไปแล้ว เราพยายามกลับมา แต่จุดเด่นของวิธีการถ่ายทำนี้ก็คือว่าไมเคิลคีตันกับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเนี่ยที่ดังจาก Fight Club ที่เคยเป็น The Hulk ด้วยเนี่ยกล้องเนี่ยเขาวางไว้อย่างน้อย สิบห้า นาที คือเล่นกันสดเลย สิบห้า นาที แล้วก็จะเป็นการ movement ของกล้อง โดยไม่มีการสั่ง cut ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถือว่ายากมากสำหรับนักแสดง แต่ว่าเขาสองคนไมเคิลคีตันกับเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนี้ทำได้ นั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองว่าน่าจะได้รางวัลออสการ์ อีกหนึ่งเรื่องที่ถ้าคุณเป็นคนอเมริกัน เรื่องนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเทกำลังใจ เทกำลังทรัพย์ไปดู American Sniper เพราะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่มาจากชีวิตจริง มันเป็นชีวิตจริงที่จบได้เศร้า คือถ้าเกิดผมบอกชาวตะลุยปาร์ตี้ไปตอนนี้ว่ามันจบยังไงอ่ะก็ยังบอกว่าเอ้าแล้วมา spoil กันทำไม แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณรู้คุณติดตามเรื่องนี้จะรู้เลยว่าเรื่องนี้พระเอกของเราจบด้วยการเสียชีวิต แต่ไม่ได้ไปเสียชีวิตตอนที่เขาไปรบเพื่อชาติของเขาที่ต่างประเทศ แต่เขาจบชีวิตด้วยคนรอบตัวที่เขารัก และที่เขาพยายามจะปกป้องนั่นเอง เรื่องนี้ต้องดูให้ได้เพราะว่า Clint Eastwood นะครับ Clint Eastwood เนี่ยเป็นหนังของ Clint Eastwood เลยแล้วคนนี้ก็คือทั้งดารา แล้วก็เป็นผู้กำกับที่โด่งดังทำหนังดีมาเยอะมาก จนมาถึงเรื่องนี้เข้าตากรรมการเยอะมาก ก็เลยได้เข้ามาชิงออสการ์ด้วยกับ American Sniper แล้วปกติถ้าคุณจำ Bradley Cooper ได้เนี่ยจาก Hangover ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็จะรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายแบบขำๆ ตัวบางๆคนหนึ่งแต่เขาเพิ่มน้ำหนักเล่น weight เพื่อที่จะมาสิงบทของคริสคาวกับ American Sniper ซึ่งเล่นได้ดีมากจนภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องที่เข้าชิงออสการ์ครับ อีกสองคนที่ผมรู้สึกอิจฉาและหมั่นไส้มากเลยนะฮะ มีทั้งความเด็กทั้งความเก่งโซ่แล้วก็มุกสวัสดีครับ มีเวลาดูหนังไหมถามจริง
มีครับผมมีบ้าง
ๆแล้วเธออะไรยะ
เราไม่ค่อยได้ดูเลยใช่ค่ะ
มีโอกาสได้ดูหนังไหมจริงเหรอ มีเรื่องไหนที่แบบว่าแค่เห็น trailer ก็อยากดูแล้ว
อ๋อ Birdman ค่ะ
นี่ข้างหลังเลยเพราะว่าอะไรจ๊ะ
อ๋อใช่ค่ะ หนูดูแล้วน่าน่าสนุกอะค่ะ
มีโอกาสได้เดิน red carpet บ่อยไหม
มีบ้างครับ ตามโอกาสตาม
เขินป่ะ
ก็เขินบ้างครับ อายคนเยอะ
อยากอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆหรือสื่อมวลชนเวลาคุณเดินผ่าน red carpet อะในใจอะ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าคือคนมันเยอะอะพี่แล้วเวลาแบบเราเราจะเกรงไงแต่รู้สึกดีนะครับ
อืม อืมใช่
เพราะว่ามันเหมือนแบบมีคนสนใจเรา
นี่นี่ต้องถามมุกว่ากว่าจะได้สวยขนาดนี้สองชั่วโมงได้ไหม
สองชั่วโมงเลยค่ะ
เห็นไหมผมรู้ผมรู้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณค่ะประมาณ
แล้วช่วงเวลาเดิน red carpet เนี่ยห้านาทีมันคุ้มไหม
โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานแรกเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะยังยังไม่เคยยังไม่เคยตื่นเต้น
อ๋อเพราะฉะนั้นอีกหน่อยนี่ก็จะเห็นในชุดที่อลังการกว่านี้ red carpet ที่ไกลกว่านี้ใช่ไหม
คิดว่าค่ะ
อ่ะเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับ